แม่เอ้ย เขาบ่ให้ไผมาออกเงินดอกพุ่น เขาประกันของข่อยอยู่
น้ำกำลังขึ้นครับ ท่วมอีกแล้วพระประแดง
ลูกคน ลูกเมียเก่าเขากล้าประกัน ลูกพวกหมาเนี่ยมันบ่กล้าประกันข่อยทั้งสามคน
เขาจะมีให้เขา
มี
น้ำกำลังขึ้นครับพระประแดง
บักนั้นประกันข่อยราคาเป็นล้าน
ประกันชีวิตเจ้าบ่
แม่น
ใครแล้วใครเป็นคนได้
เงินเขาเนี่ยไหลเขาเป็นคนจ่ายเงินคู่เดือนเดียวนี่
อ้าวเขาจะตายเขาได้บ่
เขาผล
ไอ้ยินก็บ่ได้
ที่ได้ยังมันบอก
อิหยัง
บักเวทเป็นคนประกันพอพวกมูเจ้าลูกสามคนบ่มีไผเอ่ยบัดนี้เพชรอยากให้บ่มีประกัน
อ่า
คอยฟังอ่ะนะแม่
บ่ อืม
บัดหากูนี่มึงคือบ่ประกันคือว่าข้อยบ่อยากสวน
200 เออ เออเออ
กูเป็นพ่อมึงว่าสิว่าดอก
โอ้ตาทำประกันชีวิต
แม่นพูดบักนั้นพูดได้
ไอ้
นี่เครียด
อ้ายของมันอีกแม่หนึ่ง
สร้างหัวบักคาเลย
ข้อยจะว่าจะฟังแม่
มันไม่เป็นไรผมหรอก
ไอ้
ไผเหรอจะว่าถึงไผเหรอ
อ้าวข้อยบ่ได้ว่าให้เจ้าเป็นร้ายเด้เจ้าก็บ่ได้มีหยังข้อยก็บ่มีหยัง
อะไร ผมอยู่พี่
เขาเพียง แค่ประกันให้พ่อ
เอ็ดแดง
มันสุดแล้วตัว
เอ็ดแดงผมคิดมันสุดท้ายมันอยู่กับผมหมดอ่ะเจ้ายังบอกว่ายัง
เก็บแดง
โอ้ยข้อยบ่ให้เจ้ายากเงินประกันนี่
ไง ก็เนาะ เจ้าเสียไปไผผมนี่แหละ
กาว่าสิตายข้อยสิไปตายอยู่บ้านข้อยบ่ให้ไปยาก
เราครบไหมครบบ้าง
ไม่น่าครับ
ดูนี่ให้ครบบ้าง
น่าจะพอมาก
บ่ให้ผู้ใดยากนำดอกอันลวก
พอเจ้าจะสุมาเว้า
มวนบ่นี่
เจ้าตายไปแล้วเจ้าบ่ฮู้เขาสิไม่ลูกเป็นเต้าเลี้ยงยากเลยเจ้าจะประมาท
บ่ ค่อยฮู้ค่อยสิตายเดี๋ยวบ่ค่อยตายง่ายพ่อข่อยยังแข็งแรงอยู่
70 72 74
เอาอีหลีแม่
อันนี้พี่ให้มา
ผู้ใดบ่อยากดีก็แล้วไป
เจ้าจะมาเก่งเจ้าจะเก่งเจ้าเข้าแล้วเจ้าเศร้าไหม
เครียดเครียดโมโหอย่างนี้
เอา
โอ้เงินประกันชีวิตตาน่ะใครล่ะ
ก็บอกแล้วไง
ก็ว่ามันจ่ายสิ
เป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว บอกแค่นั้น
คนที่เขาจ่ายตังค์ คือข่อยสนองหยังข่อยเอานะ
มันใจอยู่บ่ถามแน่เขาห่างกี่เจ้าแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ได้
เจ้าอยู่กับผม
มาปีละเทื่อ อันนี้มันบ่ได้มันไม่เสียเงินจังไดเอา เขาต้องให้คนที่ประกัน
ก็ใช่ไงคนไหนคนไหนจ่ายคนนั้นได้
ก็คนนั่นล่ะ
เออ
ผมตายแม่เนี่ยผมจะอายคนเขาแห่ไป
ใครดูแลผมเนี่ยดูแลเจ้า
แม่นความอี
ไปบอกครับเรื่องผมมา
มันบ่แม่นดูแลกะยาคนที่ประกันคนใด แม่โคตรแม่มันคือมือใช่ปะ มึงบ่ได้ประกันกูจังซี่ก็สิเงินนำเขา
บ่ตึกบ่ตึกตุกตึกงูได้คนที่จ่ายนั่นแหละ
ว่า คนจ่ายมันเขาไหน
ก็ฮู้อยู่แต่ว่า
โอ้ย
คนที่จ่ายให้ได้อยู่แต่ว่าเวลาพ่อตายมิ้นหัวปัวปากก็ที่แม่นไอ้อีได้พิษอีแด้
เขาบ่ให้ก็คือจบเข้าใจบ่ก็ดูเฮ็ดคือเขา
วันนี้เฮ็ดมากับห้างกับแพง
บ่แม่นมันบอกว่าเงินของพ่อถ้าพ่อล่วงลับไปขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อผมสิบ่เอาหยังสิเอาให้น้องจัดการหมดว่าจั่งซี้
โอ้ไอ้คนจ่ายได้
แม่นก็สิเพิ่นนั่นล่ะถ้าข้อยตาย นี่บ่อยากตายแม่มันหรอก
จ้างก็บ่ตาย
ทั้งกินแซ่บอยู่
เออ
สีก็ม่วนอยู่
เออ อยู่ตลอด
รู้